สวัสดีครับ ผม Judex วันนี้อยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม Ninokuni ภาค สอง เรื่องราวจะกล่าวถึงโรแลนด์ตัวละครที่เป็นประธานาธิบดี เขากำลังนั่งรถไปประชุมผู้นำโลก แต่จู่ๆก็เกิดการทิ้งระเบิดลงในเมือง และทำให้ร่างของเขาเลือนหายไป ร่างของโรแลนด์ได้โผล่มาที่อาณาจักรดิงดองเดล ซึ่งเป็นโลกอีกใบหนึ่งทำให้เขาได้พบกับอีวานเพทิสวิสเกอร์ไทรดัมซึ่งเป็นราชาแห่งอาณาจักรนี้ แต่ทว่าอาณาจักรของเขาได้ถูกทำการรัฐประหารโดยรัฐมนตรีที่ชื่อว่ามาลซิงเกอร์ โรแลนด์จึงต้องพาอีวานหลบหนีไปจากที่นี่ ระหว่างทางเขาได้พบกับอาราเนล่าผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงของอีวาน เธอได้แนะนำช่องทางหลบหนีไปทางท่อระบายน้ำ เธอได้บอกแก่อีวานว่าสาเหตุที่ราชาองค์ก่อนสิ้นพระชนม์ไปนั้น เกิดจากมาลซิงเกอร์เป็นผู้วางยาพิษในอาหาร เพื่อที่จะไปยังทางออก พวกเขาพบว่าสะพานได้ขาดไป ทันใดนั้นเองมาลซิงเกอร์พร้อมเหล่าสมุนก็ปรากฏตัวหวังจะฆ่าทั้งสามคน เนลล่าคิดจะถ่วงเวลาไว้ให้ และให้โรแลนด์พาอีวานหนีไป หลังจากขึ้นฝั่งมาทั้งสองก็ได้เดินทางกันต่อ จนกระทั่งถูกลูกน้องของมาลซิงเกอร์ที่ชื่อว่าแบล็กไนท์ตามจนทัน โรแลนด์ได้เข้าต่อสู้ แต่กระนั้นเอวานกำลังจะถูกลูกหลงจากการโจมตี เนลล่าเธอได้เข้ามารับการโจมตีไว้ และเป็นเหตุให้เธอเสียชีวิตลง ก่อนตายเธอบอกแก่อีวานว่าให้สร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ แล้วจงเป็นราชาผู้อ่อนโยนให้ได้ หลังจากหนีออกมาได้ทั้งสองได้นั่งปรึกษากัน และก็ได้ร่วมเดินทางเพื่อทำตามคำขอของเนราให้เป็นจริง การที่จะสร้างอาณาจักรได้นั้นจำเป็นจะต้องมี Kingmaker ซึ่งก็คือสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่จะมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่การที่จะได้มานั้นจะต้องผ่านบททดสอบที่ King Cradle ขณะที่เดินทางไปยัง King Cradle พวกเขาจะต้องผ่านสถานที่ที่ชื่อว่า Cloud Coil Canyon แต่ระหว่างทางทั้งสองได้ถูกจับตัวโดยสลัดอากาศก่อนที่จะถึงจุดหมาย และที่นั่นทำให้เขาได้พบกับทานี่ และได้พาทั้งสองไปยังฐานของสลัดอากาศ และก็ยังได้พบกับปูตูซึ่งเป็นหัวหน้าและพ่อของทานี่ ขณะเดียวกันไวเวิร์นได้จับตัวทานี่ไว้เป็นตัวประกัน อีวานเสนอตัวไปช่วยทานี่ที่ถ้ำของไวเวิร์น หลังจากเอาชนะไวเวิร์นได้แล้ว บาจูกล่าวขอบคุณอีวาน และให้อีวานใช้เครื่องบินไปยังคิงคาเดล เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงคิงคาเดลแล้ว อีวานจะต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะได้รับพลังของคิงเมเกอร์ โดยจะต้องผ่านบททดสอบแห่งการรอบรู้ และบททดสอบแห่งความกล้าหาญหลังจากผ่านการทดสอบทั้งสองแล้วอีวานได้พบกับคิงเมเกอร์ของเขาที่ชื่อว่าลอฟตี้และทั้งสองได้ทำพันธสัญญาต่อกันจากนั้นพวกเขาได้กลับมายังฐานทัพของสลัดอากาศเมื่อบาตูเห็นความยิ่งใหญ่ในตัวของเอวานและยอมรับให้เอวานเป็นราชาของพวกเขาเอวานตั้งใจจะสร้างอาณาจักรใหม่ขึ้นมาทางฝั่งตะวันออกที่ฮาร์ตแลนด์ซึ่งจะต้องใช้ไม้จากป่าเขาจึงไปขอจากเจ้าของป่าที่ชื่อว่านีออลแต่เขาไม่สามารถอนุญาตให้ตัดไม้ไปได้เพราะผืนป่าได้ตกเป็นของพุกนาซิอุสราชาแห่งเมืองโกพาวเอวานจึงต้องเดินทางไปยังเมืองโกพาวเมื่อไปถึงเมืองโกพาวแล้วเขาได้ทราบเรื่องราวว่าจะมีการทอยลูกเต๋าเพื่อเก็บภาษีในเมืองโดยกำหนดภาษีจากแต้มลูกเต๋าในแต่ละเดือนซึ่งสองเดือนที่ผ่านมาแต้มที่ออกก็คือหกทำให้ชาวเมืองต้องเสียภาษีหกเท่าซึ่งประชาชนในเมืองก็ต่างเชื่อถือในเรื่องโชคชะตาทั้งเรื่องการตัดสินคดีก็ใช้การทอยลูกเต๋าอีกด้วยเมื่อถึงเวลาทำพิธีทอยลูกเต๋าปรากฏว่าแต้มที่ออกก็คือหกแต่อย่างไรก็ตามชาวเมืองก็ไม่ได้มีท่าทีคัดค้านกลุ่มของเอวานได้พยายามจะเข้าพบพุกนาซิอุสแต่เขาจะได้พบก็ต่อเมื่อต้องเอาชนะพนันกับคนเฝ้าประตูให้ได้เสียก่อนปรากฏว่าในการเล่นทอยลูกเต๋าอีวานแพ้ทุกรอบถึงแม้ว่าจะมีโอกาสชนะเพียงใดก็ตามเมื่ออีวานแพ้การพนันเขาเป็นหนี้ถึงสิบล้านและได้รับนกทวงหนี้ติดตัวตลอดจนกว่าจะชำระหนี้ครบและสังเกตเห็นชาวเมืองต่างก็เป็นหนี้กันทั่วหน้าโรแลนด์สังเกตเห็นว่าในตอนที่ทอยลูกเต๋าครั้งสุดท้ายนั้นลูกเต๋ามันได้ขยับแปลกๆจึงสงสัยว่าต้องมีการโกงกันเกิดขึ้นพวกเขาจึงไปตามหาเบาะแสซึ่งทานี่เธอก็ได้รับลูกเต๋าแปลกๆมาจึงนำมาแสดงให้เพื่อนๆดูโดยลูกเต๋าที่ว่านั้นมันมีลูกเล่นแปลกๆคือถ้ากดเลขหนึ่งหน้าลูกเต๋าก็จะออกเลขหนึ่งแต่ถ้ากดเลขห้าหน้าลูกเต๋าก็จะออกเลขห้าพวกเขาจึงรู้ว่าคนเฝ้าประตูนั้นใช้วิธีการโกงจึงได้ไปขอแก้มืออีกครั้งและในครั้งนี้พวกเขาก็เอาชนะมาจนได้หลังจากนั้นอีวานได้พบกับพุกนาซิอุสเพื่อขอร้องให้คืนผืนป่าให้กับนีออลแต่พุกนาซิอุสไม่คืนเนื่องจากเขาอ้างว่าเขาได้รับมาจากการพนันทอยเต๋าจากเลดี้ลัคที่เป็นรูปปั้นสีเขียวๆไม่ใช่การทอยลูกเต๋าที่ใช้กลโกงแบบคนเฝ้าประตูเขาอ้างว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการโกงกันเกิดขึ้นแต่พวกอีวานไม่เชื่อจึงพยายามหาเบาะแสอีกครั้งโรแลนด์เห็นว่ารูปปั้นนั้นมีสภาพเก่ามากแต่ลูกเต๋ายังคงมีสภาพใหม่อยู่ชาวเมืองที่นั่นบอกแก่โรแลนด์ว่าลูกเต๋าได้ถูกใช้มาหลายครั้งจึงได้รับความเสียหายและให้ช่างทำลูกเต๋ามาให้ใหม่จากในป่าลึกเพื่อหาไม้ที่ดีที่สุดมาสร้างลูกเต๋าทุกคนจึงตัดสินใจไปที่ป่าของนีออลอีกครั้งเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมเมื่อมาถึงพวกเขาได้พบสถานที่ที่สร้างลูกเต๋าและได้ปลอมตัวเข้าไปหาเบาะแสจึงพบว่า มีอุปกรณ์การโกงและพบรีโมทควบคุมลูกเต๋าจากนั้นอีวานได้กลับมาพบกับพุกนาซีอัสอีกครั้งและเริ่มการเดิมพันก่อนการเริ่มทอยลูกเต๋าโรแลนด์แสดงหลักฐานให้ดูนั่นทำให้พุกนาซีอัสตกใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือเอกสารการสร้างลูกเต๋าพร้อมลายมือชื่อแต่พุกอาซีอัสอ้างว่ามันเป็นของปลอมดังนั้นจึงต้องให้การทอยลูกเต๋าเป็นฝ่ายตัดสินในตอนแรกนั้นลูกเต๋าออกมาในหน้าที่ปุกนาซีอัสเป็นฝ่ายทายแต่ว่าลัสตี้ก็ใช้รีโมทขยับให้ลูกเต๋าออกมาเป็นหน้าที่อีวานทายจากนั้นทั้งสองก็กดรีโมทกันไปเรื่อยๆจนความจริงก็ปรากฏแก่ชาวเมืองว่ามีการโกงในการทอยลูกเต๋าจากเลดี้ลักตลอดมาเมื่อสายสัมพันธ์ของปุ๊กนาซีอัสและผู้คนอ่อนแอลงลองฟางคิงเมเกอร์ของเขาได้ออกมาแมนดารินหรือภายหลังชื่อโดโรแลนได้อาศัยจังหวะนั้นเปิดโปงตัวจริงและขโมยพันธสัญญาระหว่างลองฟางและปุ๊กนาซีอัสและหลบหนีไปทำให้ลองฟางสูญเสียการควบคุมและจะกลืนกินเมืองนี้กลุ่มของโรแลนจึงต้องหยุดลองฟางหลังจากเอาชนะได้ปุ๊กนาซีอัสได้สำนึกผิดเขาก็ได้คืนผืนป่าให้แก่นีออลและทรัพย์สินที่เอามาจากประชาชนโดยมิชอบโดยเหตุที่เขาต้องกระทำการนี้ขึ้นมานั่นก็เพราะเขาต้องการให้เมืองโกพาวมีรายได้เข้ามาเยอะๆจังหวะนั้นเองแมนดารินได้อาศัยช่องทางโดยให้ความรู้แก่ปุ๊กนาซีอัสและปุ๊กนาซีอัสได้มอบตำแหน่งให้แก่แมนดารินจนในที่สุดก็คิดการโกงลูกเต๋าออกมานีออลสันนิษฐานว่าเรื่องนี้จะต้องเกิดจากฝีมือของโดโรแลนที่เป็นราชาของเมืองอเลโกเรียเพื่อที่เขาต้องการจะชุบชีวิตคิงเมเกอร์ของเขาและโดโรแลนจะต้องไปขโมยพันธสัญญาแห่งราชาอีกแน่อีวานตั้งใจจะขัดขวางการกระทำของโดโรแลนให้จงได้แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องสร้างอาณาจักรของเขาให้เติบโตขึ้นมาก่อนเมื่อกลับมาที่อาณาจักรเขาได้พบว่ามีประชาชนเข้าร่วมกันอย่างมากมายนั่นเป็นเพราะนีออลได้ป่าวประกาศให้และอีวานได้ตั้งชื่ออาณาจักรของเขาว่าเอเวอร์มอร์ซึ่งเป็นชื่อมาจากตำนานโบราณซึ่งเป็นเรื่องราวของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ผู้คนอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขอีวานได้ทำสนธิสัญญาขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกอาณาจักรเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกันโดยเริ่มจากอาณาจักรโกพาวจากนั้นทั้งสองจึงทำสัญญาเป็นพันธมิตรกันพวกเขาได้ไปยังอาณาจักรไฮโดรโปลิสซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่กลางมหาสมุทรและมีราชินีชื่อนีเลียแต่ทว่าราชินีนีเลียจะไม่ยอมให้ใครเข้าพบทั้งนั้นและทหารของอาณาจักรไฮโดรโปลิสแจ้งว่าถ้าหากจะอยู่ในเมืองนี้ก็จะต้องทำตามกฎโดยข้อสำคัญก็คือห้ามมีความรักในเมืองนี้โดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายและด้านหน้าทางเข้าปราสาทก็พบว่ามีสัญลักษณ์รูปดวงตาซึ่งแสดงให้เห็นว่าราชินีได้เฝ้ามองประชาชนอยู่ตลอดเวลา แต่พวกเขาต้องการที่จะเข้าพบราชินีเนล่า อีวานและทานี่จึงแกล้งแต่งงานกัน จึงทำให้ถูกจับกุมไปยังปราสาทที่นั่นเขาจึงได้พบกับเดนเดอร์ ภายหลังราชินีได้หายตัวไป และกระแสน้ำวนที่ออบิสก็พบความผิดปกติ ซึ่งที่ออบิสนั้นคือสถานที่ซึ่งเบสกิมเมอร์คิงเมเกอร์ของราชินีสิงสถิตอยู่ที่นั่นถูกปกป้องด้วยกระแสน้ำวนที่มีเพียงแต่ราชินีเท่านั้นที่สามารถหยุดกระแสน้ำวนได้ เมื่อทั้งหมดเดินทางไปยังใต้สุดของอบิสก็พบว่าราชินีนั้นอยู่กับโดโรแลนและเขาได้ถูกโดโรแลนควบคุมไปอย่างสมบูรณ์แล้ว และสายสัมพันธ์ระหว่างเบสกิมเมอร์และราชินีก็ได้ถูกโดโรแลนขโมยไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นทุกคนจึงต้องหยุดเบสกิมเมอร์เมื่อเอาชนะได้แล้วลินเดอร์ได้บอกความจริงแก่ทุกคนว่าความจริงอาณาจักรไฮโดรโปลิสได้ถูกทำลายไปเนื่องจากภูเขาไฟระเบิดใต้ท้องทะเลทำให้ประชาชนล้มตายกันหมด แต่ราชินีก็ได้สร้างอาณาจักรนี้ขึ้นมาใหม่ด้วยพลังของเธอ แต่ที่เป็นปัญหาคือถ้าหากมีประชากรในอาณาจักรเพิ่มมากขึ้น พลังของราชินีก็จะลดลงนั่นจึงจำเป็นจะต้องออกกฎห้ามทุกคนมีความรัก ราชินีได้อยู่ที่บัลลังก์ตลอดเวลา โดยเขาไม่เคยพัก ไม่เคยหลับ และไม่เคยไปไหน ทุกอย่างที่ราชินีทำไปก็เพื่อประชาชน แม้ประชาชนจะไม่เห็นความสำคัญของราชินี แต่ลินเดอร์ได้เห็นมาโดยตลอด หลังจากอีวานได้ปลดปล่อยราชินีจากการควบคุมของโดโรแลน อาณาจักรของพวกเขาก็ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเขาได้มุ่งหน้าต่อไปยังอาณาจักรที่ชื่อว่าบอร์ดเลฟ ซึ่งเป็นเมืองแห่งวิทยาศาสตร์และภายนอกถูกปกคลุมด้วยสารพิษ เมื่อเข้ามาด้านในก็ได้เห็นประชาชนคุยเรื่องการประท้วงประธานาธิบดีเวกเตอร์ และที่นี่ทำให้เขาได้พบกับบลัคเคนหัวหน้าวิศวกรของบอร์ดเลฟ เธอเป็นแกนนำในการประท้วงให้ประธานาธิบดีเวกเตอร์รับฟังข้อเรียกร้องของประชาชน เนื่องมาจากการพัฒนาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นั้น เวกเตอร์มุ่งจะพัฒนามันให้สำเร็จโดยไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งประชาชนถึงแม้จะเป็นคนงานแต่ก็ไม่ใช่ทาส พวกเขาจึงรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้เวกเตอร์นั้นรับฟังพวกเขาบ้าง เมื่อเวกเตอร์ปรากฏตัว เขาได้เรียกบัสตันคิงเมเกอร์ของเขาออกมาขับไล่ประชาชน แต่ทันใดนั้นเอง เขาก็ถูกโดโรแลนจู่โจมเข้าที่ด้านหลัง และขโมยสายสัมพันธ์แห่งราชาไป จึงทำให้บัสตันเกิดคลุ้มคลั่งและกำลังจะโจมตีใส่เวกเตอร์ แต่เวกเตอร์ได้เริ่มทำการจู่โจมก่อน และทำให้บัสตันหายไป เทเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เวกเตอร์ไม่ใช่เป็นคนชั่วร้ายแบบนี้ บลัคเคนและเทร่วมก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาร่วมกับเวกเตอร์ จนกระทั่งเวกเตอร์เริ่มจะสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นิรันดร์เขาก็เริ่มจะหมกมุ่นกับการทำงาน และนิสัยของเขาก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย ทั้งหมดหาทางเข้าไปยังห้องทำงานของเวกเตอร์ ซึ่งบลัคเคนก็ได้แสดง memory ความทรงจำในอดีต ในการทำงานผ่านความยากลำบาก และความประสบความสำเร็จให้แก่เวกเตอร์ดู ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาได้สติกลับมาและทำให้ความมืดมนในจิตใจของเขาหลุดออกจากร่างของเขาทำให้เขากลับมาเป็นซิฟเวกเตอร์คนเดิมแต่ทันใดนั้นเองบัสตันได้ทำการโจมตีเมืองบอดเลฟจากทางด้านบนหอคอยแต่เวกเตอร์ก็ได้คิดวิธีรับมือเอาไว้และวิธีนั้นจะต้องทำให้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่เขาใช้เวลาสร้างมาอย่างยาวนานถูกทำลายแต่เขาก็ไม่สนอีกแล้วในตอนนี้เขาเป็นห่วงประชาชนของเขามากกว่าทางด้านของอีวาน ก็ได้มาเผชิญหน้ากับบัสตันแต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะมันได้แต่อย่างไรก็ตามอีวานก็ไม่คิดจะยอมแพ้ความมุ่งมั่นของเขาได้มอบพลังให้แก่ลอฟตี้จนทำให้ลอฟตี้กลายร่างเป็นมังกรที่สง่างามและสามารถต่อสู้จัดการกับบัสตันจนได้จากนั้นเวกเตอร์ได้ขอโทษทุกๆคนเนื่องมาจากการกระทำที่เลวร้ายของเขาเขาคิดที่จะลาออกจากตำแหน่งแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงจากประชาชนของเขามามอบความหวังให้เขาอีกครั้งและทั้งสองดินแดนก็ได้ทำพันธสัญญาต่อกันภายในอาณาจักรเอเวอร์มอร์โรแลนด์ได้พูดคุยกับคนแปลกหน้าสวมฮูดเขาเสนอให้โรแลนด์ไปทำงานอยู่ที่อาณาจักรอื่นและโรแลนด์ก็มีท่าทีตกลงซึ่งบาตูก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเช้าวันถัดมาบาตูได้นำเรื่องดังกล่าวมากล่าวหาว่าโรแลนด์เป็นคนทรยศแต่โรแลนด์ไม่มีท่าทีปฏิเสธและโรแลนด์ก็ถอนตัวออกจากอาณาจักรและไปเข้าร่วมกับมาซิงเกอร์แต่ความจริงแล้วโรแลนด์ไม่ได้คิดที่จะหักหลังอีวานเลยเพียงแต่ต้องการที่จะมาเอาของที่ควรจะเป็นของอีวานกลับคืนมาเขาเข้าไปที่ห้องของอีวานและพบเส้นทางลับที่จะไปเอาตราสัญลักษณ์แห่งราชาและหลบหนีออกมาอีวานคะยั้นคะยอให้ลินเดอร์บอกความจริงแก่ทุกคนซึ่งเหตุที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่ามีศัตรูลอบเข้ามาในอาณาจักรแล้วติดกล้องสอดแนมเอาไว้ลินเดอร์รู้ทันและแกล้งเล่นละครให้เหมือนกับว่าโรแลนด์เป็นคนทรยศและคนแปลกหน้าที่สวมฮูดก็คือลินเดอร์นั่นเองโรแลนด์ก็กลับมาพร้อมกับตราสัญลักษณ์แห่งราชาและมอบสิ่งนั้นให้กับเอวาน เอวานได้ไปที่สุสานของราชาลีออนฮาร์ดพ่อของเขาเพื่ออ่านไดอารี่ เมื่อมาถึงสุสานเขาได้เปิดอ่านไดอารี่ได้ใจความว่าราชาลีออนฮาร์ดเชื่อในตัวของมัลซิงเกอร์เพราะทั้งสองมีอุดมการณ์เดียวกันนั่นคือทำให้ทั้งสองเผ่าพันธุ์อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อีวานตัดสินใจจะให้มัลซิงเกอร์รู้ความจริงที่ราชาลีออนฮาร์ดจะบอกแก่เขาเพราะตอนนี้มัลซิงเกอร์กำลังเข้าใจผิดว่าราชาลีออนฮาร์ดนั้นเพียงใช้มัลซิงเกอร์เป็นแค่หุ่นเชิดเพื่อที่จะควบคุมเผ่าหนูทั้งหมดจากนั้นได้มีจดหมายมาจากอาณาจักรดิงดองเดลโดยมัลซิงเกอร์เชิญให้อีวานเข้าไปพบที่อาณาจักรเมื่อไปถึงอีวานพยายามที่จะอธิบายความจริงให้กับมัลซิงเกอร์เข้าใจแต่มัลซิงเกอร์เขามุ่งแต่จะสังหารอีวานเท่านั้น หลังจากเอาชนะมัลซิงเกอร์ได้แล้วโดโรแลนก็ปรากฏตัวขึ้นและช่วงชิงพันธสัญญาแห่งราชาระหว่างโอเกนฮาร์ดคิงเมเกอร์ของมัลซิงเกอร์และของมัลซิงเกอร์ไปทำให้โอเกนฮาร์ดเกิดอาละวาดทั้งหมดจึงต้องร่วมมือกันต่อสู้จนเอาชนะมาได้หลังจากการต่อสู้มัลซิงเกอร์ได้ตาสว่างและขอให้อีวานฆ่าเขาทิ้งเสียและเอาบัลลังก์คืนไปแต่อีวานได้มอบไดอารี่ของพ่อเขาให้แก่มัลซิงเกอร์จากนั้นวิญญาณของราชาลีออนฮาร์ดก็ปรากฏขึ้นราชาลีออนฮาร์ดได้ยกโทษในทุกๆเรื่องให้แก่มัลซิงเกอร์เพราะว่าทั้งสองเผ่านั้นเริ่มต้นกันด้วยความเกลียดชังฉะนั้นมันจึงไม่ง่ายเลยที่จะลบเลือนความเกลียดชังนั้นออกไปแต่ว่าหนทางที่จะทำให้สำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลแล้วราชาลีออนฮาร์ดยังคงเชื่อใจในตัวมัลซิงเกอร์อยู่เสมอ และจะยังคงเชื่อเขาตลอดไปจากนั้นเอวานได้ชวนให้มัลซิงเกอร์ลงนามในสนธิสัญญากันอีกครั้งในครั้งนี้มัลซิงเกอร์ยอมตกลงและนับถือในความสามารถของอีวานเขายินดีที่จะอยู่เคียงข้างอีวานมีเกาะขนาดใหญ่ได้ตกลงมาจากท้องฟ้าลินเดอร์ได้รายงานว่าคิงเมเกอร์ที่ถูกขโมยไปก็ปรากฏตัวอยู่ด้วยซึ่งทั้งสี่ตัวก็ได้สร้าง barrier คุ้มกันฮอนวันคิงเมเกอร์เอาไว้และมันได้ดูดซับแสงสว่างโดยรอบเข้าไปด้วยจากนั้นนีเลียได้แจ้งทุกคนให้ทราบว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนโดโรแลนเป็นราชาแห่งอาณาจักรอาริกอเรียและได้ทำพันธสัญญาราชากับฮอนวันคิงเมเกอร์ถึงแม้เขาจะปกครองดินแดนเล็กๆแต่ก็ได้ฮอนวันช่วยเหลือทำให้อาณาจักรของเขารุ่งเรืองขึ้นมาแต่อาณาจักรได้สูญสลายไปแล้วเพราะว่าเขาได้ควบคุมคิงเมเกอร์ด้วยพลังแห่งความมืดทำให้เขาไม่สามารถควบคุมมันได้อาณาจักรจึงล่มสลายลงและตอนนี้เขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเพื่อที่จะทวงคืนดินแดนนั้นกลับคืนมาโดยอาศัยพลังของคิงเมเกอร์ทั้งหมดที่ช่วงชิงมาและตอนนี้เขาก็ทำสำเร็จแล้วแต่ทว่าเขายังไม่หยุดแค่นั้นโดยเขาต้องการที่จะช่วงชิงดวงวิญญาณของผู้คนมาเป็นพลังของเขาเองบรัคเคนได้สร้างดาบมอนสตาร์จนสำเร็จอีวานกล่าวขอบคุณทุกคนและเขาพร้อมที่จะต่อสู้ในครั้งสุดท้ายแล้วทั้งหมดได้เข้ามาในตัวของฮอนวันเพื่อไปหยุดแผนการร้ายของโดโรลานหลังจากเข้ามาในส่วนลึกพวกเขาได้พบอาณาจักรอาริกอเรียที่ล่มสลายไปปรากฏอยู่ตรงหน้าแต่นี่มันเป็นเพียงความทรงจำของโดโรแลนหลังจากเข้ามาในปราสาทอาริกอเรียอีวานได้พบกับดวงวิญญาณที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นปีศาจและความจริงก็ปรากฏว่าโดโรแลนและโรแลนนั้นเป็นคนคนเดียวกันถ้าหากโดโรแลนตายโรแลนก็จะตายด้วยเพราะดวงวิญญาณของทั้งสองนั้นเชื่อมต่อกันหลังจากเอาชนะโดโรแลนได้แล้วทำให้ได้รู้ว่าคิงเมเกอร์ของเขามีชื่อว่าอเลสซานดาสายสัมพันธ์ของเขาทั้งสองมีความลึกซึ้งมากและเขาก็ได้ทำบาปลงไป นั่นคือเขาตกหลุมรักเธอ มันเป็นความรักระหว่างราชากับคิงเมเกอร์ ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนกฎของพระเจ้า เพื่อเป็นการลงโทษ เธอจึงถูกสาป อลิซันดาถูกสาปให้เป็นฮอนวัน และอเลกอเรียได้ถูกกลืนเข้าไปในต่างมิติ ตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็สาบานว่าจะเอาทุกสิ่งกลับคืนมา เขาออกเดินทางเพื่อรวบรวมพันธสัญญาแห่งราชา เพื่อจะคืนชีพให้แก่อลิซันดา ฉะนั้นฮอนวันก็คือเปลือกนอกของอลิซันดา และโดโรแลนตั้งใจจะปลดปล่อยเธอจากกรงที่ขังเธอไว้ โดโรแลนคิดว่าถ้าหากคืนชีพเธอกลับมาได้ เขาก็จะได้ทุกอย่างกลับคืนมา จากนั้นเขาได้ทำการคืนชีพอลิซันดา โดยการนำดวงวิญญาณทั้งหมดที่ขโมยมาใส่เข้ามาในตัวโฮนวัน แต่ทว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นนั้นไม่ใช่อลิซันดา แต่เป็นปีศาจร้ายซึ่งมันได้ทุบท้องฟ้าและบินหนีเข้าไปในต่างมิติ ทุกๆคนจึงติดตามไปเพื่อกำจัดมัน หลังจากเอาชนะได้แล้ว เอวานปิดฉากมันด้วยดาบมอนสตาร์ โดยได้ผ่ามันออกเป็นเสี่ยงๆ จากนั้นอลิซันดาก็ได้มาพบกับโดโรแลนและได้อธิบายว่าเขาจะไม่สามารถปลดปล่อยเธอจากโฮนวันได้ และโฮนวันก็ไม่ได้เกิดมาจากความโกรธแค้นของพระเจ้าแต่อย่างใด แต่ในช่วงเวลานั้นเธออยากอยู่เคียงข้างเขา เธอจึงทิ้งพลังแห่งคิงเมเกอร์ไป และเมื่อเธอเป็นอิสระพลังบางอย่างก็ได้ตื่นขึ้น สิ่งนั้นก็คือฮอนวัน คิงเมเกอร์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดมาจากการสังเวยดวงวิญญาณเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่เมื่อดวงวิญญาณของเธอเป็นอิสระ เธอได้ปลดปล่อยพลังนั้นออกมา เพราะเธอทำผิด เธอจึงถูกลงโทษ และเป็นเธอที่สังเวยตัวเองเพื่อผนึกพลังของฮอนวันเอาไว้ โดโรแลนเขานั้นได้ทำลายความตั้งใจของอลิซันดา แต่ตอนนี้ฮอนวันถูกกำจัดไปแล้ว ดวงวิญญาณของเธอจะได้ไปสู่สุคติเสียที จากนั้นอลิซันดาก็ได้หายตัวไป โดโรแลนเฝ้าถามโรแลนว่าเขาทำอะไรผิดไป เรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้ แต่โรแลนบอกว่านายทำดีที่สุดแล้วเพื่อรักษาสิ่งที่นายรักชีวิตมันก็แบบนี้แหละ ผู้คนก็ทำอย่างสุดความสามารถที่พวกเขาทำได้ ประเทศของฉันเองก็ถูกลบหายไปเหมือนกัน ฉันก็พยายามทุกทางเพื่อไม่ให้มันเกิดสงคราม แต่ก็ทำไม่ได้ และมันก็เป็นแบบนี้แหละ เอวานจึงเสนอให้โดโรแลนสร้างอาณาจักรอเลกอเรียขึ้นมาใหม่ เหมือนดั่งอาณาจักรเอเวอร์มอร์ ท้ายที่สุดถึงเวลาที่โรแลนจะต้องกลับโลกของเขา และเขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาต้องกลับไปเจอนั้นมันจะเป็นอย่างไร เขาพร้อมที่จะสู้ต่อไป เหมือนกับที่อีวานได้สอนเขามาถึงแม้จะต้องเริ่มต้นใหม่ก็ตาม ทั้งสองจึงได้กล่าวลากัน และโรแลนก็จางหายไป โรแลนได้กลับมาที่โลกของเขาอีกครั้ง เพื่อเดินทางไปยังการประชุมของผู้นำโลก แต่ครั้งนี้เปลี่ยนจากจรวดนิวเคลียร์เป็นพลุที่สวยงาม และเนื้อเรื่องของเกม Ninokuni ภาคสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้